ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ ก็คือมาเย็นถึงเย็นเนาะ เพราะว่า ฝนมันตก รถมันก็ถนนมันไม่ค่อยดี มันเลยเข้ามาช้า ก็เลยยังไม่ได้ไปเที่ยวตรงไหนจุดไหนอื่นต่อ ก็คือที่พักก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ เด็กๆก็ลงไปว่ายน้ำกันหมดแหละ พ่อกับแม่ก็เลยรออยู่ข้างบน ก็คือมีป้าช่วยเฝ้าหลานๆอยู่นะคะ ตอนนี้ ก็คือห้องพักตรงนี้ดีมากนะคะ ราคาถูกด้วย แถมมีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ ราคานี้พักได้สามคนนะคะ หรือจะเสริมสี่คนก็ได้นะคะ นี่เราพักกันสี่คนพ่อแม่ลูกเนาะ เด็กสองผู้ใหญ่สองนะคะ ก็คือราคาที่พักราคาแค่ สองแสนห้าหมื่น กีบนะ สองแสนห้าหมื่น กีบก็ประมาณเท่าไหร่ หกร้อย เจ็ดร้อย เองนะ ราคาก็ไม่แพง แถมอาหารเช้าด้วยนะคะ ห้องน้ำก็มีอ่างจากุชชี่ด้วยนะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำอาบสระอาอาบน้ำอุ่นไม่ใช่สระอาบน้ำอุ่นเนาะ แล้วก็ตัวโรงแรมก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ เด็กๆลงไปว่ายน้ำกันหมดแล้ว สระว่ายน้ำเขาใหญ่มากเลย เมื่อกี้ลงไปเดินลงไปดูลูกมาแล้ว ก็คือวันนี้เรามาถึงมันก็เลยเย็นแล้วก็เลยยังไม่ไปเที่ยวตรงไหน เพราะว่าเข้าที่พักก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้ดูวิวที่พักนะคะ คือราคานี้คือคุ้มมากนะคะ วิวที่พักก็คือของเราได้เป็นวิวด้านหลังเนาะ ถ้าวิวด้านหลังก็จะติดเขาเนาะ ถ้าวิวด้านหน้าก็จะติดสระว่ายน้ำนี่นะคะ นี่ด้านหลัง มีระเบียงนั่งเล่นด้วยนะคะ นี่ อันนี้เราอยู่ชั้นสามนะ ด้านหลังก็จะติดอ่าคลองน้ำประมาณนี้เนาะ นี่เป็นแม่น้ำ เป็นคลองเล็กเนาะ แล้วก็ไหลลงคลองใหญ่อันนู้นแม่น้ำใหญ่อยู่สายสายนู้น อันนั้นจะเป็นแม่น้ำซองเนาะ นั่นนะคะ ที่เรามองเห็น นี่ อันนี้วิวจากชั้นสามนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังห้องก็สวยนะนี่ เห็นวิวลาย เห็นวิวเขาลายรอบเลยนะคะ เออ ราคา สองแสนห้าหมื่น กีบ คุ้มมากๆเลยค่ะ นี่ อันนี้วิวที่ดูจากชั้นสามนะคะ ลืมแนะนำเนาะว่าโรงแรมชื่ออะไรนะคะ โรงแรมชื่อโรงแรมทวีสุขไอแลนด์นะคะ ภาษาลาวก็เรียกโรงแรมโรงแรมทวีสุขไอแลนด์เนาะ ภาษาลาว ถ้าภาษาไทยก็จะ สะกดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ก็คือจะเป็นเตียงคู่นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเตียงหกฟุต อันนี้ก็จะเป็นเตียง สามจุดห้า ฟุตเนาะ เดี๋ยวให้ดูวิว ห้องนงห้องน้ำ นี่นะคะ ห้องน้ำ นี่ สองแสนห้าหมื่น กีบ คุ้มมาก นี่นะคะ มีไดร์เป่าผมให้ มีอ่างล้างหน้าประมาณนี้ อ่างจากุชชี่ด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น นี่นะคะ เออ ราคานี้ถูกมากๆเลยนะคะ ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเลย วันนี้จะถ่ายอะไรก็ถ่ายยากๆหน่อยเพราะว่ามากันเต็มคันรถเลยนะคะ เด็กสี่ห้าคนเอ้ยไม่ใช่เด็กหกเจ็ดคนสิเด็กเจ็ดคนเพราะว่าหลานเราก็หกคนและลูกสองหลานสี่หกคนจะถ่ายอะไรทีโอ้ยปวดหัวก็เลยไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้จะปะติดปะต่อคลิปนี้ยังไงเลยตอนนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกห้องนึงจะเป็นห้องแม่ของห้องแม่จะวิวฝั่งทางนู้นก็คือจะติดสระน้ำมองเห็นสระด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงค่ะไปค่ะ ก็คือเป็นห้อง สองเตียงเหมือนกันเตียงใหญ่หนึ่งเตียงเตียงเล็กหนึ่งเตียงนะคะห้องแอร์น้ำอุ่นแค่ที่พักราคาแค่นี้ก็โอ้โหมีแค่นี้ก็หรูแล้วเนาะ นี่นะคะ วิวด้านหน้าตรงนี้ และส่วน ขวามือฝั่งโน้นนะคะก็จะเป็นสระน้ำเนาะจะมีสระน้ำอยู่ใต้ ใต้โรงแรมนะคะ แต่ว่าทั้งมุมไหนก็จะเห็นเขาเหมือนกันนะคะลายล้อมรอบหมดเลยนะคะ ลานด้านหน้าของเรานี่ก็คือเขาสามารถจัดกินเลี้ยงอะไรกันได้นะคะ สำหรับใครที่อยู่ชั้นบนที่อยากจะกินเลี้ยงปิ้งย่างอะไรประมาณนี้นะคะ คือปิ้งย่างของที่ลาวคือใครที่เอาสะดวกเอาเตาเอาหม้อไฟฟ้าอะไรมาทำก็คือได้นะคะ เห็นห้องชั้นล่างเขาจัดกัน นี่นะคะเดี๋ยวไปดูด้านนอกกันค่ะ ออกมาเดินชมวิวยามเย็นกันค่ะนี่นะคะ บริเวณลานโรงแรมนะคะ ตรงชั้นสามเนาะอันนี้ไม่ได้ใช่ชั้นไม่ใช่ไม่ได้อยู่ชั้นล่างนะชั้นสาม อันนี้เป็นลานด้านนอกนะคะด้านด้านหน้าของโรงแรมนี่ค่ะ แต่ว่าอยู่ชั้นสามนี่ เขาทำไว้รับรองแขกเนาะเผื่อใครที่ว่ามาจัดเลี้ยงจัดอะไรอย่างเงี้ยมีงานเขาก็จัดกันด้านบนนี้ก็ได้หรือจัดด้านล่างก็ได้นะคะ ด้านล่างรอบๆโรงแรมเขาก็จัดเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวกันเยอะแยะอยู่นะเดี๋ยวให้ดูซุ้มด้านล่าง อ่า นี่ค่ะ ด้านล่างเขาก็จัดซุ้มกินเลี้ยงกันแบบนี้นะคะ ถ้าใครมาปิกนิกมาเที่ยวนะคะเนี่ยถ้าเที่ยววังเวียงก็อย่างนี้เลย เด็กๆก็เล่นน้ำไปนะคะผู้ใหญ่ก็กินเลี้ยงกันนี่นะคะ ลงโฮงแฮมเนาะโฮงแฮมทวีสุขไอแลนด์เนาะนี่อยู่เมืองวังเวียงเนาะ โอ้ยสวยงามมากเลย นี่ค่ะ ราคาถ้าตกเป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทไม่เกินแปดร้อยเนาะราคา สองแสนห้าหมื่น กีบเนาะ แต่ก็ตี เรทสูงไว้ก่อน <laughs> เรทต่ำไว้ก่อนไม่ใช่เรทสูงเรทต่ำไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ตรงข้างๆตรงที่เด็กๆอยู่นะก็เป็นมุมห้องของยาย นะคะนี่ค่ะ สวยมากเลย วิวยามเย็นเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันก่อนเนาะไม่รู้ว่าจะพาเด็กๆไปกินอะไรดี นี่นะคะ ได้เวลาออกกินเหยื่อแล้วเด้อ กินข้าวอ่ะว่ามันกินเหยื่อว่ะ กำลังจะเดินข้ามสะพานไปหากินซี้นดาดเนาะซี้นดาดก็คือหมูกระทะนั่นเองเนาะ ไป อ่ะเฝ้ายางเฝ้ายางลูกเฝ้ายางเพิ่นไม่เกินสิบคน นี่นะคะเด็กๆอาบน้ำกันเสร็จแล้วก็หัวเปียกกันไปแล้วเพราะว่าไปว่ายน้ำกันมา เอายางยางยาง นี่พูด อุ้ย ฝนตกน้ำคงจะใส่อยู่ด้วยนี่โอ้ยปอนดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นดูดูเขาเอารถข้ามสะพานได้ด้วยเห็นไหมน่ะอ่ะซันนี่ไปทางไหนซันนี่ยันตกหวะ แล้วอายุว่าสิเมาเหล้าแล้วนี่นี่เออนี่ตรงนี้ไม้ไม้มันสำรุดอย่าไปเตะไม้เด้อ ไม้กระเดิดแล้วนี่ อ๋อสะพานมันบ่ได้แข็งแรงเนาะยางท้ายหุ้มยางอย่างได้อยู่แต่ว่าห้ามเกินเกินสิบคนแต่ว่ามันก็เกินได้อยู่แหละนิดหน่อย อันครัวนั้นครัวอย่างละ
ตัวนั้นเป็นขัวเก่าขัวเหล็กตัวเก่าเนาะ
เออครัวเล็กตัวเก่า
แล้วมันมีขัวตัวใหม่ที่เป็นขัวสีแดงแล้วก็อยู่แถวแถวตลาด
แถวตลาดเอออันนี้เป็นสะพานเก่าเห็นบ่
แม่น แม่น
สะพานเก่าแต่ว่าก็ขี่ได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่แข็งแรงเพราะว่าเขาจะสร้างอันใหม่สำรองไว้แล้วเดี๋ยวมีรถใหญ่ผ่านได้อยู่
แม่นแม่น
รถใหญ่ผ่านได้อยู่แต่ว่าสะพานที่เฮาย่างเนี่ยนี่เป็นแค่ทางคนคนข้ามได้อย่างเดียว
แม่นแล้วก็ของโรงแรมกับเจ้าเลย
เออของโรงแรมนี่สร้างเนาะอันนี้
แม่น
โรงแรมนี่กับฝั่งนี่เจ้าของเดียวกันแม่นบ่
แม่นอันนี้ทวีสุขแล้วอันนั้นไอแลนด์แต่เป็นเจ้าของเดียวกัน
แต่ว่า เจ้าของเดียวกันก็เลยใส่ทวีสุขไอแลนด์
แม่น แม่น
<laughs> เห็นว่าป้ายติดอยู่ทั้งหลังคาหันโรงแรมทวีสุขไอแลนด์ไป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 หาเหยื่อกินก่อนลูก <laughs> หาเหยื่อเมื่อกี้ไอ้ก๊อฟไปนั่งถ่ายอยู่ไส
ไปนั่งถ่ายที่ศาลาศาลาภาษาลาวเอิ้นว่า
เอิ้นว่าหยัง
ตูบ
ตูบ <laughs> อ่าเมื่อกี้ไอ้ก๊อฟข้ามสะพานมาแล้วไอ้ก๊อฟข้ามข้ามขัวเนาะเมื่อกี้นี่ไอ้ก๊อฟบอกว่าไอ้ก๊อฟยางข้ามมาถ่าโดนแล้วไอ้ก๊อฟถ่ายอยู่ตูบเนาะถ่ายอยู่ตูบตูบก็คือศาลานั่นเองมาติ <laughs> ไอ้ก๊อฟวันนี้เป็นอย่างลูก
นมส้ม
นมส้มกระแลมนมส้ม ไอติมนม <laughs> แซ่บ
มันทำมาจากนมมันส้มก็เลยเรียกว่านมส้ม
นมส้มกับนมเปรี้ยวอันเดียวกันบ่ <laughs> รถมาลูก เอาข้ามทาง เขาอยู่สายแล้วห้านฮอดห้านแล้ววะ
ยัง หนักหนาอยู่ใส่
ร้านหมูกระทะ อันนี้ เดินไปอีกหน่อยก็บ้านลุงที่อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงนั้นจะมีบ้านลุงอยู่อะฮะ ที่ที่ให้เกาหลีเช่าอะ บ้านลุงล่าที่เป็นห้านอาหารวัฒนาเก่านะ ตอนนี้ลุงอะเสียไปแล้วแล้วทีนี้มีแต่ลูกๆเขาอยู่เขาก็เลยร้านนะให้คนเช่าให้คนเกาหลีเช่า อืม ซื้ออย่างซื้อซันด้าอ่ะลูกหาก็ได้ปีเป็นบ่ไอ้บ่ เอ้ยผมเพิ่นยิกยิกซะ เฮ้ย เบิ่งตาโลโล่คือกันไก่แอะเลยฮะ
เด็กที่ไหนอะแม่
ลูกแม่แม่เก็บได้เมื่อกี้เนี่ย
งั้นแม่ก็ไม่ใช่แม่ผมแล้ว
เอาได้แล้วล่าสุดฮะเด็กยังกะ หลวงพ่อปางวะหลวงพ่อปางหรือเด็กวังเวียง อืม บายบายบาย อุ้ยแซบอุ้ยแซบยัดหมดเลย มาวังเวียงต้องกินโรตี
คันลิ้นเลยเนี่ย
<laughs>
นี่คือคนเดียว
เอาได้อยู่อุ่นๆ
นี่อันนี้ฉันน้ำเผา
อุ่นๆ ได้ยัง อืม
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมากินทีนะ
โอ้ยเล็มกองคุณลูกเอ้ย แซนด์วิชเบอร์เกอร์ อันนี้เป็นแซนด์วิชป่ะเอ้ย แซนด์วิช โอ้ก้อนใหญ่
ค่ะ
อืม
ว่านั่นน่ะ
นี่ใส่อย่างใส่ไข่ ใส่แฮม
ไก่
โอ้ยเต็มปากเลยลูก โอ้ยแซ่บ อืม โอ้โห กินนี้เข้าไปก็นั่นน่ะ หมูกระทะไม่ต้องกิน
อันนี้แม่รถอย่าง
<laughs> เป็นแป้งเบาๆเนาะ มันโค้งมันใหญ่ซื่อๆเนาะ
ขี่รถใหญ่มา
เออ
อันอันนี้มันรถเนี่ย
มะพร้าวลูก
เออ ตัดเครื่องเนาะ ตัดเครื่องก็ได้เพื่อลูกกินน้ำ
อิ่มก่อนสิดา
อืม อิ่มก่อนสิ้นดาด อืม น่ากินจังอ่ะไม่มีบอกน่ากินจังให้ไม่มีบ้างเนี่ย เอาชีสเติมอีก อ่า
กี่บาท
เอาเท่าไหร่เอ้ย สามสิบพัน สามสิบพันเท่าไหร่ ว่ะอยู่วังเวียงเอิ้นแซนด์วิชมันบ่
อ้า
แซนด์วิชไง
เอ้าคือประธานา
แซนด์วิชระหว่างทางนะคะ ก่อนที่จะถึงหมูกระทะหรือร้านซินดาดเนาะ เขาก็เลยแวะเบอร์เกอร์ก่อนแซนด์วิชนะแวนเบอร์เกอร์ แต่ว่าแม่ค้าตัดบ่ขาดมันจะกินยากหน่อยนึง นี่โอ้ ชิ้นมันใหญ่มากนะ แต่อาจจะกินหมูข้างบนอย่างเดียว <laughs> อร่อย
หมู
อืม
ชิ้นเดียวอิ่มไปครึ่งวัน
<laughs> ข้าวถนน ชิ้นมันใหญ่ นี่ไก่ อืม ชิ้นนี้หกสิบ หกสิบบาท ตอนนี้เราก็มาได้กินอาหารเย็นนะคะ วันนี้เรากินเป็นจิ้มจุ่มเนาะ จิ้มจุ่มหมูกระทะ ร้านนี้ก็จะขายทั้งจุ่มแล้วก็จิ้มจุ่มสิ้นดาดเนาะ มีทั้งจุ่มมีทั้งดาด มีทั้งจิ้มจุ่มแล้วก็หมูกระทะ มีสองอย่างเลย แล้วแต่เขาสิเลือกเตาแบบไหน อันนี้จะเป็นเป็นจานเนาะ ราคาก็คือตามจาน บ่ได้เป็นแบบบ่ได้เป็นหัวแล้วก็บ่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ แล้วแต่เขากินหน่อยกินหลายกระจายตามนั่นเนาะ อันนี้อาหารมาเสิร์ฟที่โต๊ะแล้ว เดี๋ยวไปดูอาหารกันค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อันนี้เต่ามาแล้ว ข้างนี้ข้างนี้เป็นจุ่มเนาะ ข้างนี้เป็นจุ่มเอ้ามีน้ำใสกันอย่างหมดข้างนี้เป็นอย่างจุ่มจีนวะเสสวนเอออินเตอร์อินเตอร์เออเสสวนกินแล้วเซกกับโบเป็นเสสวนนั่นบ่อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะนี่ห้านอาหารพับทิ้งสมเนาะสิ้นดาดของเราเอิ้นสิ้นดาดของเราเอิ้นหมูกระทะฟังนี่ดาดฟังนี่ดาดกำลังดาดกันแล้วแม่ใครเริ่มหิวแล้วอันนี้ตัวนี้จะเป็นผู้ใหญ่เนาะเพราะว่าเต่ามันฮ้อนก็เลยไม่ได้ให้เด็กน้อยกินเด็กน้อยกินอยู่เต่าโน่นเด็กน้อยสั่งพิซซ่าแล้วอันนี้มีทั้งกับข้าวเด้อนี่ให้ให้เบิ่งงานนี่อาหารเขามีหลากหลายเนาะมีทั้งพิซซ่าก็มีแล้วแต่ว่าเขาจะกินอย่างเนาะส่วนโต๊ะด้านข้างโน่นอันนี้เด็กเด็กแก๊งเนาะเด็กแก๊งเด็กแก๊งลูกหลานเนาะระหว่างรอพิซซ่าพิซซ่ายังไม่เสร็จระหว่างรอพิซซ่าเนาะแต่ว่าก็ดีที่ได้โรตีได้โรตีรองท้องไปหน่อยนึงแล้ว <laughs> ได้โรตีรองท้องไปสองสามกล่องแล้วนะคะระหว่างรอหม้อเดือดนะคะนี่อาหารน่ากินทุกอย่างเลยฝั่งนู้นเป็นจุ่มจุ่มก็มีน้ำซุปสองแบบน้ำซุปน้ำใสกับน้ำซุปเสสวนเนาะเมื่อก่อนก็จะเป็นต้มยำแต่ตอนนี้เป็นน้ำน้ำซุปหม่าล่าประมาณนี้เนาะ
อร่อยนะ
นี่
น่ะ
อ่าอันนี้เป็นของร้านเจ้าดังของเมืองวังเวียงนะคะถ้าใครที่อยากมากินมาเล่นมาเที่ยววังเวียงตอนนี้มาได้นะคนไม่ค่อยเยอะนะมาเที่ยวได้ค่ะโควิดไม่ได้น่ากลัวแล้วประเทศลาวอ่ะประเทศลาวเดินเปิดแมสกันได้แล้วตอนนี้แต่ว่าก็คนตรงไหนคนเยอะเราก็ปิดหน่อยนะคะนี่เรามากินอาหารกันนี่อืมน่ากินมากนี่อันนี้เป็นนมมั้งเนี่ยจะจุ่มก็ได้จะดาดก็ได้นี่จะจุ่มจะย่างได้หมดนะอืมอืมอืม
อร่อยไหม
แซ่บแซ่บแซ่บ
น้ำจิ้มอร่อยจริงนะ
น้ำจิ้มแซ่บอันนี้น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มน้ำจิ้มเด็ดมากแต่นี่ใครที่ยังเขาก็ทำกลางๆก่อนทำยังไม่เผ็ดนะคะนี่ถ้าใครจะเติมพริกได้นี่จะกินเผ็ดก็เติมพริกเอานี่นี่แต่หยกกินเผ็ดหยกก็ใส่พริกเยอะอันนี้กระเทียมอืมแล้วก็มะนาวมะนาวอยู่ไหนอืมเพียงเดียวก็ใส่นี่น้ำจิ้มก็เติมได้พร้อมเลยเอาให้เด็ดๆเลยเนาะ
แต่น้ำจิ้มอร่อยจริง
น้ำจิ้มอร่อยแต่ก็ทำกลางๆอ่อนๆไว้ก่อนอืมนี่
เขาพัดบ่กินดอกผักเนาะ
อืมอืมอ่ะทีนี้น้ำจิ้มเด็ดเนี่ยถามว่ากินหมูกับหมูอร่อยไหมก็อร่อยแต่กินกับผักก็อร่อยอยู่นี่ตอนนี้หมูยังไม่สุกนะเอาผักก่อน นี่ นี่ กินจุ่มหมูกระทะ กินหมู กินจุ่ม กินดาดของวังเวียงของประเทศลาวนะ ไม่ใช่เฉพาะวังเวียง ต้องมีกินกับไอ้นี่ ผักโหม ผักโหม ผักโหมจะ จะเข้ากันมาก นี่ ควันออกเลย อือหือ อือหือ อืม ใส่ปากเลยไม่ได้แน่เลยร้อน อือหือ เยอะ เด็ดมากเด็ด เด็ดจริงๆ ถือไว้ถือไว้ร้อนลูกร้อนอ่านี่อาหารเย็นของเด็กๆนะคะ นี่เป็นไง อ่า เด็กๆกับพิซซ่านู่นฝั่งนู้นลูกฝั่งนู้นนี่ อยู่สองโต๊ะอ่ะขยับไปลูก อาจารย์ลูกไม้ลูกจานลูกไม้แม่ยิ้มให้
เจ้าเนี้ย
อุ้ยฮอน รอแป๊บหนึ่งรอจานแป๊บหนึ่ง
แล้วสีดำๆเออหน่อยอ่ะ
ส่วนผสมของพิซซ่าแหละลูกเป็นไงแซ่บบอ
ครับ
แซ่บบอไอปอนแซ่บบอ เออ
คนละสองเปียงมาแบ่งให้เลยนี่
คนละสองเปียงเนาะถ้าพอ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 ค่อยสั่งใหม่ เป็นของน้ำ ดูดูดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเต็มถ้วยห้านาทีผ่านไปหมดแล้ว เสือร้องไห้ เนื้อปลา เนื้อหมู นม นมเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ อิ่มกันทั่วหน้านะคะ ลาบเป็นหน้ากองค่ะ ดูบิลสิคะ จะอยู่หรือจะจ่ายหรือจะล้างจานดีคะบิลเดี๋ยวอันนี้อันนี้คือสรุปนะคะ นี่อยู่หน้านี้ค่ะ แวบนะกินข้าวมื้อนี้เก้าแสนแปดหมื่นเลยนะคะ <laughs> เงินไทยก็ประมาณ สองพันสามร้อย บาทนะคะ ประมาณนั้นนะคะ นี่ ทั้งพิซซ่าทั้งจุ่มทั้งดาดนะ ครบสูตร แซ่บไป บ๊ายบายค่ะ กลับบ้านไปนอนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สบายดีค่ะ บ๊ายบายเด้อ อิ่มแล้ว สิไปนอนแล้ว เพเพนไปดูด้วย ปี๊ด ปุ้มโอ้น้ำออกหมดสระเลย <laughs>